แต่ว่าเซน่าจับโดนครับมาเทโอเจ็บหนักครับแล้วเซน่าจับโดนเหมือนกันแต่ด้านในมีปลาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเซซิเลียน burst damage ตรงนี้เซเลน่าเก็บร่างของฟาซ่าไปได้หลิง trade มาทิวแล้วหมดทันทีครับเล่นบนอินโดนีเซียโดนครับเอาเลยครับดาวเซซิเลียนเก็บ clean ด้านบนเราสองเราเถียงได้ครับในป่ามียีซินตัวเดียวครับไอ้หนุ่มแบดบอยตีใส่ยีซุนชินแล้วโดนสี่ตัวแน่นๆของอินโดนีเซียหมดเลยครับสี่ตัวด้านบนของอินโดนีเซียครับ นี่คือเกมแรกคู่ของสปป.ลาวกับอินโดนีเซีย ใครที่เข้ามาแล้วฝากแล้วมาแชร์เลยครับและนี่คืออารีนาครับฝั่งแรกของสปป.ลาวกับอินโดนีเซีย Let's go มาแล้วลุย เซซิเลียนบรูโน่หลิงเซเลน่านะครับเปิดมาสี่ตัวของสปป.ลาวอินโดนีเซียหยิบมาเป็นฟราแล้วก็เฟรย่าครับโอ้แล้วเฟรย่ากับฟาซ่าครับ เฟรย่าก็ น่ากลัวเหมือนกันครับด้านอินโดนีเซียแล้วมามีแท้งอย่างมาทิวนะครับแม่แท้ง support อย่างมาทิวก็น่าจะช่วยเหลือทีมงานจากอินโดนีเซียได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยฝั่งของสปป.ลาวยังเหลือแท้งอีกหนึ่งตัวใครจะแท้งอะไรครับฝั่งของสปป.ลาว โอ้แล้วไอ้หนุ่มแบดบอยต้องแท้งแล้วอะไรครับเพราะตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยนะครับต้องเป็นตัวรับ damage แล้วมาเป็นชูเลยครับเดี๋ยวต้องดูว่าชูจะแท้งหรือจะยังไงฝั่งได้ของสปป.ลาวตอนนี้ทั้งสองทีมเลือกฮีโร่กันครบแล้วครับนี่คือสปป.ลาวกับอินโดนีเซีย มาเลยครับท่านครับโอ้แล้ว skin นี่บอกเลยว่าชุดใหญ่แน่นอนครับฝั่งด้านของสปป.ลาวและอินโดนีเซีย แลกเป็นแลกครับเดือดเป็นเดือดเลนกลางบอกเลยใครเปิดได้ก่อนได้เปรียบแน่นอนครับตรงนี้ในส่วนของอารีนามาแล้วนี่คืออารีนาในเกมคู่ของอินโดนีเซียกับสปป.ลาว
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
มาเลยครับท่านครับเรามาดู line up หน้าของอินโดนีเซียหน่อยครับอินโดนีเซียตรงกลางมีบราซ่ากับหน้าแผงกับจีนครับยืนอยู่กับมาเชลด้านบอลเป็นครอสครับจากเฟรสแกนครับแล้วข้างล่างเนี่ยในป่าเป็นยีซุนชินทางไทยจากซีซีครับข้างล่างเป็นร่างของเฟรย่าครับส่วนฝั่งของสปป.ลาวครับมีอย่างด้านของชาร์กอันเดอร์วิทครับจากตี้ชาร์กครับเล่นชูครับโอ้ตัด wave เลยครับในป่ามีกระตุ้ยครับเล่นลิงครับเอาไปเคลียร์ buff เลยอยู่กับเซเลน่าด้านไอดูแบดบอยจากเกมโซนตรงกลางมีพลิงเกครับหนอนนานอีสปอร์ตครับทางด้านของเซซิเลียนและเลนบนเป็นบรูโน่ครับดาวแมนดาร่าครับ ตรงกลางมีอะไรครับชูเปิดก่อนเลยครับยกสองตรงนี้หลิงเข้าไปจิ้มเลยครับกระตุ้ยจากดีไอรูซันครับเข้าไปลุยแล้ว first blood แรกเป็นหลิงของสปป.ลาวครับโอ้ยแล้วเป็นกระตุ้ยครับที่เคลียร์ first blood แรกของสปป.ลาวได้ครับฟราซ่า ดันมาในเลนกลางครับเซซิเลียน ยังไงครับโดนจับโดยเซเลน่าเซซิเลียน burst damage กับเซเลน่าแล้วฟาซ่าถอยทันทีครับ มาทิวก็มาซ้อนครับด้านของอินโดนีเซียด้านบนเซเลน่าวางแถบแล้วอุจะรอแก๊งครินส์ครับแล้วจับครินได้ครับเซเลน่าปาดใส่ครินทันทีครับโดนบูโน่ยิงไปด้านหลังครับลิงเข้าไปจำใส่ด้านของครินเรียบร้อยไปลิงเก็บดาวไปสปาตรงนี้ลิงของสองเราเก็บด้านของครินไปได้แล้วเสียให้กับมาทิวดาเหมือนกัน อินโดนีเซียโอ้แล้วออกไม่รอดครับด้านของหลิงครับบรูโน่มีเกาะขาวเข้ามาครับพยายามที่จะเอาตัวรอดไปก่อนครับแล้ววาร์ปแล้ว เซซิเลียนมาได้เลนบนบาซ่าเลนบนยังไม่พักเลยเลยครับ เวฟใส่ไปทันทีโอ้แล้วสามตัวตรงนี้ครับด้านของเซน่าจับไม่โดนครับชูไปเล่นอยู่กับด้านของเฟรด้านของปราซาบินหนีเป็นสกิลสวนใส่ด้านของชากานุบินแล้วชูจะไหวไหมมาทิวก็ไปด้านในบาซ่าโอ้โหเฟย่าเก็บชูไปได้ครับสองเราเทรดกันในเลนล่างเซซิเลียนเข้ามาด้านหลังแล้วมียีสุชินเอาเต่าอยู่สองเราจะปล่อยเต่าให้ด้านอินโดนีเซียไปแล้วเป็นด้านของอินโดนีเซียครับยีซุนชินได้เต่าไปครับเสียเต่าให้กับอินโดนีเซียแล้วสองเรารีบโถมเข้ามาทันทีครับเซน่าเก็บด้านของวาซ่าไปได้ยีชินโดนอยู่เหมือนกันกระตุ้ยทิ้งเกรอ cover เอาละครับตอนนี้ได้คิวเหมือนกันแต่เสียเต่าแต่ก็ได้ไฟแล้วครับ โอ้โหนี่ครับท่านครับนี่คืออารีนาของสปป.ลาวกับอินโดนีเซียครับ กระตุ้ยด้านบนครับโอ้แล้วดูครับครินยับไปแลกกับบรูโน่ในเลนบนครับหลิงเข้ามาป่วนป่าของอินโดนีเซียแล้วดูมาทิวบินใส่ก่อนเลยยีซุนชินรอจังหวะแบบนี้ยิงใส่เข้าไปทีมงานของสปป.ลาวเนี่ยเตรียมพร้อมกันเป็นอย่างดีแล้วครับ แล้วดูครับ เซเลนาจับใส่ยีซุนชินครับแล้วบรูโน่ยิงใส่ยีแล้วมีค้ำโดยปราซาของอินโดเฟรมช็อตมาได้ไหมยินชินยิงมาไม่โดนแต่ว่ามาทิวเก็บบรูโน่ไปได้ครับ สามคนสี่คนของอินโดนีเซียจะโถมในเลนบนแล้วอะไรครับ สองลาวด้านบนไหนดูแมสบอยจากเกมโซนพริแกเบิร์ดแมสคิวเข้าไปครับแล้วเข้าไปยัดด้านในแล้วหลิงตีใส่เลือดโลมากๆอินโดนีเซียสองคนไล่ได้ไหมเอาเลยครับแล้วได้ได้มาทิวเซซิเลียนดับเบิลคิวได้หรือเปล่าไม่ได้ครับพิงเกจากนอนนาน เลือกดีจะถอยก่อนนะครับ โอ้แต่ว่าอินโดนีเซียเนี่ยไม่ยอมวาร์ปครับเดินกลับครับแล้วไปวาร์ปในป้อมในหลิงโซนก็มาไปสปาร์ใส่ทางด้านของฟาซ่าแล้วเป็นหลิงที่เก็บฟาซ่าได้จากกระตุ้ยดีไอวอลูชั่นครับ โอ้ผิงเกวาร์ปมากระตุ้ยเขียทาวเวอร์เลนกลาง มาเทลบินออกไปครับยีซุนจิน ข้างล่างมีเฟรย่า อยู่กับชูเลยครับ โอ้โหแล้วนี่ครับฝั่งด้านของสปป.ลาวครับต้องโซเลยครับด้านล่างครับชูชนอยู่กับเฟรย่าด้านบนบรูโน่ต้องถอยทันทีครับมาเทลครินส์ แล้วดูคลินครับจ่าย damage ให้กับ creep ด้านบนครับแต่ว่าตัดมาอินโดนีเซียเลือกที่จะเล่นเต่าก่อนครับหลิงเข้ามาเบิร์ตตรงนี้กลางเดสกิลโดยน้ำของฟาซ่าฟาซ่ามาทิวซ้ายมีคลินช่วยกันตีเต่าอยู่แล้วสองเราได้เต่ามายิงชีได้เต่ามาหาเลยครับเซตไฟตรงนี้กระตุ้ยเจ็บหนักครับเราสองเราเซซิเลียนต้องออกมาก่อนเลยครับ
Takımın kaplumbağayı katletti.
ฟาซ่าครับคลินส์
Saldır!
เซเล่ แล้วมีบรูโน่ครับดันขึ้นมาครับแล้วเคลียร์ wave ก่อนเลยเซเลจับไม่ได้ อ้าวแล้วชูไปได้ยีซุนชินเลนล่างมีประเด็นเหมือนกันเลยครับแล้วบวกกันอยู่ตรงนี้ครับหลิงพยายามที่จะไล่เฟย่าฟริกสเกอร์หนีไปแล้วชูจะไล่น้าเฟย่าไปยังรอดอยู่ได้ด้วยเซียสองเปล่าเจ็ดต่อสี่ครับเลนล่างเหมือนจะมีประเด็นกันอยู่ครับ
Takımın bir kule yıktı.
มาทิวโอ้ดันมาเลยครับด้านบน warp ทันทีครับ ตรงกลางครับว่ากันใหม่ครับครินส์ เฟ ด้านของฟาซ่าเซน่าด้านหลังโอ้แล้วมามีฟามีเฟย่าเข้าไปโดดโอ้แล้วโดนก่อนเลยพี่เกเซซิเลียนโดนแล้วของเฟย่าไปได้ครับแล้วอาทิวไปซ้อนด้านในชูพยายามที่จะบอลบอลครับแล้วเซน่าจับโดนหลิงเก็บดาบสเปซใส่ตรงนี้คลินยิงหลินหล่นไปบรูโน่โดนเหมือนกันครับยิงยิงยิงใส่บรูโน่สนามของสองลาวโดนบุกแล้วล่ะครับเอาละครับสนามของอินโดนีเซียเริ่มที่จะเถียงสองลาวบ้างหกต่อเจ็ดแล้วครับเจดีบานการเงินตอนนี้เนี่ยอินโดนีเซีย
Katledildi. Katledildi.
ยี่สิบ เค นะครับฝั่งด้านของสองลาวก็ ยี่สิบ เค เหมือนกันบอกเลยว่าเท่ากันเป๊ะเลยล่ะครับ อินโดนีเซียเลือกที่จะเล่นเต่าแล้วครับ นี่ครับชาร์กส์อดูบิส
Takımın kaplumbağayı katletti.
ตรงกลางมีเซซิเลียนกาตุ้ยโดดใส่บูเลยเลยครับ ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับตอนนี้เกมมันกำลังเดือดครับโอ้และด้านในเข้ามาแล้วครับมาทิวบินยังไงบูโน่โอ้แล้วที่เป็น skill ใหญ่เข้าไปครับเซซิเลียนพยายามที่จะต้องมาช่วยก่อนแต่ว่าเซน่าจับโดนครับมาทิวเจ็บหนักครับแล้วเซน่าจับโดนเหมือนกันแต่ด้านในมีป่าค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเซซิเลียน burst damage ตรงนี้เซเลน่าเก็บร่างของฟาซ่าไปได้หลิง trade มาทิวแล้วหมดทันทีครับเลนบนอินโดนีเซียโดนครับเอาเลยครับด้านเซซิเลียนเก็บคลินด้านบนเราสองเราเถียงได้ครับในป่ามียีนซินตัวเดียวครับไอ้หนุ่มแบดบอยตีใส่ยีซุนชินแล้วโดนสี่ตัวแน่นๆของอินโดนีเซียหมดเลยครับสี่ตัวด้านบนของอินโดนีเซียครับ โอ้โห สองเราสุดยอดครับในเลนบนครับ
Takımın bir kule yıktı.
ตอนนี้เลนกลางดันก็มาแล้วครับมาเทล ฟาซ่าต้องมารีบ เคลียร์ wave แล้วครับ
Takımın bir kule yıktı.
โอ้ทำได้ดีครับท่านครับ โอ้ไฟข้างบนเดือดเกินครับสองเราทำได้ดีครับแล้วมีการตัวอยู่ในป่าครับมาทิวบินเข้ามาจะเอาหน้าของชาโดบิสครับมาทิวบินใส่หลิงแล้วอาเรเซียอาเรสกิลเข้าไปแล้วมีเฟรย่าเฟรย่าตีติด stun ได้ไหมหลิงต้องอาเรสกิลเข้ามาเซเลต้องมารับแล้วครับสองคนที่หลุดตรงนี้โดยเซียจะโดนไหมซีลีซิเลียนดันเข้ามา burst damage เปิด ulti ใส่รอบมาทิวเฟรย่าต้องรอจังหวะเลยครับฟาซ่ามาซ้อนอินโดนีเซียยังไง โอ้อินโดนีเซียครับตอนนี้ครับอินโดนีเซียครับโดนจับทันทีเซเลเข้าไปลูดใส่ได้ของเฟรย่าไม่ได้เลนกลางว่ากันไปครับชาร์กอาดูบิสมาดาราแล้วก็มีพิงเกครับมาดาราโดนยิงโดยคลินครับโอ้ยแล้วฝั่งด้านของคลินนี่ยิงแรงมากครับเลนกลางมีเบรนอยู่ครับคลินสาด skill เข้าไปเบียร์บิสครับไปเตะหน้าของฟาซ่าไม่ได้ไปโดนมาทิวโอ้ยแล้วเข้าผิดคิวเลยครับเลือดโลมากๆด้านของสองเราสองเราเลือกที่จะไฟต่อกาตุ้ยร้านของหลิงไปตีใส่ด้านของฟาซ่าหลิงเก็บฟาซ่าไปได้ครับด้านของกระตุ้ยดีไอวูชันลาวเลยครับโอ้โห ไฟตรงกลางอย่างมันเลยเลยครับ เฟย่าครับเข้าไป stun ใส่เฟด้านของเซเลน่าครับแล้วดักเก็บเซเลได้ครับด้านของเฟย่าของอินโดนีเซีย ยูทินยิงใส่ลิโทและจะเล่นหลอดเลยครับสองเราสองเราจะระวังหลอดยังไงครับไอโดเคลียร์หลอดอยู่พริกเกเข้ามาซิซิเลียนเปิดไปไม่ทันเลยครับหลอดเป็นของอินโดนีเซียครับแต่ซิเลียนพยายามเปิดด้วยซิวมาครับชูไปแต่เราประหยัดถึงหน้าของชาโนวิทโดนอยู่ด้านในนัวมากๆแล้วเป็นมาทิวที่ช่วยกรีนเก็บเราช่วงไปพริงเกอยู่กันสองคนกับลิงกับกระตุยเบิร์ดดาเมสกิลใส่มาทิวแต่คลินยังยิงได้ตัดไปในเลนบนครับบรูโน่ของสองเราเคลียร์ tower แล้ว โอ้โหนี่ครับฝั่งด้านของสองเรายังไม่ได้ fight ตรงหลอดก็ต้องเลือกเล่น tower แล้วล่ะครับ โอ้เดือดเกินครับเกมนี้ครับเดือดเกินครับเดือดเกินครับเกมนี้ครับสองเราครับเลนบอลเซเลน่าไปเคลียร์โอ้แล้วเป็นบรูโน่เก็บปลาซ่าไปได้บรูโน่ยิงใส่มาทิวแล้วโดนจับได้ไหมมาทิวเก็บบรูโน่ trade คืนครับโดยเซียไล่สองเราแล้วเลนบนเซเลน่าไอ้หนูแมดบอยริงเกจะจับจับได้ไหมแล้วโอ้โหมาทิวไปโดนทางด้านของ skill ไซซิเลียนเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยล่ะครับ ฝั่งของสปลาวในเลนบอล โอ้แล้วเข้ามาได้ครับสี่คน สี่คนของสปลาวครับ ด้านบนเนี่ยเป็นลิงครับกระตุ้ยเดีย เวอร์ชันลาวครับ แล้วเข้าไปเบิร์ดในป่าครับ เข้ามาแบบนี้เนี่ยชาโดวิทรอโซนอยู่ครับแล้วมีอย่างร่างของเซเลน่าด้านบนครับสี่คนข้างบนประจันบานครับพร้อมชนกับอินโดอินโดก็ดัน wave กลางสู้เหมือนกัน เฟย่ามาเทลกรินโอ้แล้วมีฟาซ่าเฟย่าตรงนี้เนี่ยชื่อคล้ายกันมากเลยครับ ชูไปเล่นอยู่กับคริสใช่ไหมมีฟาด้านของฟาซ่าเนี่ยเปิดเป็น skill เข้าไปครับมาทิวเปิดก่อนเลยเอ้าด้านในยังไงแล้วมาทิวเหมือนจะพลาดครับสองเราพยายามที่จะสวนมาทิวได้เรสกิลจากอีซุนชินครับมี burst damage อย่างต่อเนื่องแต่โดดออกมาได้ร่างมาทิวเจ็บหนักเหมือนกันครับบูด้านของบรูโน่ไม่ไหวครับหมดแรงที่จะต้านทางด้านของเฟย่าเฟย่าตีแรงมากแล้วเป็นหลิงที่เก็บด้านยีชินไปได้ซิเลียน trade ด้านของเฟย่าออกไป burst damage กันดุเดือดเลยครับแล้วหลิงเจ็บหนักเข้าขวาเลยกลับบ้านทันทีครับ โอ้โหไฟที่ บูเนี่ยค่อนข้างที่จะเดือดเลยครับ สองเราสิบสามนาทียังนำอยู่ครับในเรื่องของ score kill แต่การเงินอินโดนีเซียจี้ไม่เตะจี้ไม่ห่างเลยครับตามมาติดๆเลยครับนอกอินโดนีเซีย และทั้งสองทีมเนี่ยไม่มีแทงด้วยครับแต่ว่าสองเรียสองเราเนี่ยมีอย่างชูที่อาจจะเป็นแทงได้อยู่เลยครับ ชาร์กอนุบิสครับจากตีชาร์กสปลาวโซนมาซ้าย มาทิวในป่าครับ โอ้แล้วปาซ่าเดินมาแบบนี้สวัสดีดู หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนดูครับ ปาซ่าซ้ายครับโอ้หลิงเข้าไปจิ้มทางด้านของปาซ่าเราเก็บได้ไหมหลิงไปตัดเวทออกไปก่อนเอาเลยครับกระตุ้ยกระตุ้ยได้ปาซ่าครับเอาเลยครับตอนนี้สมเราไม่มีตัวที่มากวนใจแล้วครับโอ้ทางด้านของกระตุ้ยจากดีอาร์รูซันลาวทำได้ดีครับเบิร์ด damage เคี้ยวไปก็วิ่งเกด้านล่างบูโน่เจาะ tower หายไปแล้วแต่ในป่าของอินโดนีเซียตรง red buff เนี่ยค่อนข้างที่จะเดือดมากแล้วคนที่กำลังจะหล่นเป็นมาทิวครับโอ้ยแล้วมาทิวเก็บด้านของเซเลน่าไว้ได้ลิงเกเบิร์ด damage skill มาตอนนี้หลิงเก็บด้านของมาทิวเฟย่าเก็บชูไปได้แล้วเป็นบรูโน่เก็บเฟย่าส่วนกลินเก็บลิงครับแล้วเป็นบรูโน่ double kill เก็บยีซุนชินโอ้ยกลินก็ไป trade บรูโน่ได้เหมือนกันครับ โอ้โหไฟตรงหลอดอย่างเดือดเลยครับศพเกลื่อนครับตอนนี้ครับ โอ้โหศพที่ตายตรงนี้เนี่ยมีเฟย่ามีชูมีหลิงโอ้แล้วศพเกลื่อนเลยครับตรงนี้ครับ เอนะของปราซาจะเดินเข้าไปเอาซีซีเลียนอะไรครับ
Toplan! Geri çekil!
มีคลินครับเดินเข้ามา สองปลา อยู่ในป่ามีปราซาที่เคลียร์ buff อยู่ครับ เซเลน่าเซเลน่าเซซิเลียนเฟย่าฟาซ่าโอ้โหสี่ชื่อนี้ครับบันเทิงเลยครับ โอ้ตรงกลางสปเราต้องเช็คทุกป่าให้ได้ครับพี่หนุ่มแบดบอยครับเซนาต้องเช็คแล้วครับก่อนเข้าครับว่าในป่าเนี่ยมีอันตรายรออยู่อยู่แล้วครับ เซนาครับเซนาเซซิเลียนนะครับแหมฝั่งสปเราแต่ว่าฝั่งอินโดก็มีฟาซ่ากับเฟย่าครับ ฟาซ่าเฟย่าเซซิเลียนเซเลน่าโอ้โห นะครับ บอกเลยว่าถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันบรรลัยแน่นอนนะครับกระตุ้ยเคลียร์รีโทไป มีมาทิวครับเดินเข้ามาแล้วโอ้แล้วด้านบนมีหลิงครับแล้วเหมือนเฟย่าจะเอาหลิงหรือเปล่าแต่หลอดเกิดมาบูโน่ลักไก่ครับโอ้ยแล้วอินโดนีเซียต้องเข้าแล้วครับอินโดนีเซียมาทิวพิกเข้าไปชูไปเตะแล้วยินชินครับยินชินอยู่กับชากอนุบิสแต่ด้านหลังมีด้านของเบดาร่าครับลุยอยู่เซซิเลียนเก็บกลินไปได้ damage หายไปแล้วหลิงไปจิ้มใส่ฟาซ่าแล้วเป็นหลิงที่เก็บฟาซ่าไปได้ครับข้างหลังมาหลิง double kill เก็บยีซุนชินห้าคนของสปลาวเอาอะไรครับสปลาวเคลียร์ทางโป่งแล้วเข้าไปเคลียร์หลอดเลยครับสปลาวเลือกที่จะเล่นหลอดครับชูมีมาเทลอยู่ตรงนี้พิงเกด้านหลังครับไอ้ดูแบดบอยแล้วเรียบร้อยครับบรูโน่เก็บหลอดไปได้ห้าคนของสปลาวดันอินโดนีเซียแล้วอินโดนีเซียต้องถอยครับมาเทลมาเทลเจ็บหนักมากๆครับโอ้แล้วโดนหมดอมตะแตกครับตรงนี้ครับ วาง trap มาไม่รอดนะครับเฟรย่าไปเก็บบรูโน่ได้ครับแล้วเฟรย่าแกจำมาตีใส่เฟรย่าแรงมากครับโอ้ยต้องระวังครับหลิงเก็บเฟรย่าออกไป โอ้ฝ่าจาได้ตรงนี้หมดตีสปอร์ตจากสปป.ลาวครับ โอ้โหด้านบนครับตอนนี้ด้านบนมีหลอดดันมาแล้วครับฝั่งนั้นสปป.ลาวส่งหลอดมาเล่นบน เคลียร์ object ในป่าแล้วครับแล้วหลิงจะดัน wave กลางครับโอ้แล้วป้อมกลางแตกครับ สาวลาวเริ่มจะดันเข้ามาแล้วเลนบนมีหลอดครับหลิงเข้าไปจำใส่ก่อนเลยเซน่ามีเซซิเลียนอยู่ด้านนอกครับหลิงเข้าไปลุยแล้วมีชูไปเปิดตรงนี้แล้วหลอดเข้ามาแล้วเดนซิลจากยินจินกลินเบิร์ด damage ได้กับด้านสองลาวเจ็บพอสมควรมาทิวโดนอยู่แล้วเหมือนมาทิวจะหล่นหลิงเข้าไปจำใส่ปลดอมตะแล้วหลิงไม่มีอมตะแล้วครับด้านของกระตุ้ยกำลังจะโดนครับโอ้โหและเรียบร้อยครับมาทิวเก็บหลิงออกไป ตัดปัญหาในส่วนของตัวแก๊งของสองลาวอินโดนีเซียจะเอาบ้างครับ กีซุนชินเขีย tower ในเลนล่าง โอ้เสีย tower ในเลน อ่าขอไปครับเสีย tower เลนบนไปครับด้านของอินโดนีเซียครับแล้วสองลาวสี่คนเนี่ยจะมาขโมย buff ครับโอ้โหแล้วได้ด้วยครับ move มาในฝั่งขวาครับอินโดนีเซีย จะจับจับไม่โดนเลยครับตอนนี้ครับครินส์ ดันเข้ามาเรยาเฟรยายีซุนชิน แล้วก็มีฟาซ่าเนี่ยสี่คนต้องรีบเข้ามากันขีบก่อนเลยครับโอ้แล้วยีนชินเช็คแล้วครับ ก็ยังไม่มีอะไรครับตอนนี้สองเราก็น่าจะ set fight รอหลอดตัวต่อไปแล้วครับตอนนี้เนี่ยหลอดคนละตัวครับแต่หลอดตัวนี้สำคัญครับ เป็นหลอดทองแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งด้วยเซนา แหมทักทายขินก่อนเลยครับ นี่ครับหลิงครับกระตุ้ยจาก ดี อาร์ Evolution ครับ อุลหลิงครับเข้าไปเจอผู้เล่นของอินโดนีเซียเยอะมากครับฟาซ่า อุลฟาซ่า ulti ไปแล้วครับ แบบนี้สองเราน่าจะเล่นได้ครับแล้วชูคณะของชาดูบิส มีไอ้หนุ่มแบดบอยครับเซเลเอาเซเลวาง trap มาจับใส่ทางด้านของเฟย่าแต่ไม่ได้สองเราโซนแล้วหลอดกำลังจะเกิดอีกยี่สิบวิแล้ว อัด object แล้วครับด้านของหลิงครับ โอ้น่าสนใจครับว่าหลอดตัวนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็นคำตอบของสปป.ลาวไม่ก็อินโดนะครับคือถ้าสปป.ลาวพลาดเสียหลอดเนี่ยแต่ได้ fight ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าเสีย fight แล้วเสียหลอดเนี่ยมีปัญหาแน่นอนต้องพยายามเอาหลอดตัวนี้ให้ได้ครับเราสปป.ลาวครับแล้วมากันแล้วครับเคลื่อนตัวกันมาแล้วครับสี่คนของสปป.ลาวมีโซนอยู่ในป่าเนี่ยทีมงานจากอินโดนีเซียเต็มเหมือนกันครับเดี๋ยวต้องมาดูว่า fight ตรงหลอดใครจะได้ครับ คลินครับเข้าแล้วมาทิวบินเข้าไปชูไล่มาทิวบูโน่ยิงใส่มาทิวหน้าโอ้แล้วดูเฟย่าโดนปลดมาตาออกไปครับเราบาซ่าเบิร์ดดาเมจสกิลมาตรงนี้ครับด้านหลังมีเนเซน่าเซซิเลียนเบิร์ดดาเมจใส่เฟย่าแล้วเก็บเฟย่าออกไปด้านล่างมามีกดเขียวอย่างยิวชินยิวชินแลกหน้าของหลิงไปได้โอ้แล้วบรูโน่ยิงไม่ได้ครับแล้วยียิงแรงครับยีซุนชินจะตายครับมีกอมาตาเสียทางด้านของชูไปแลกกันไปตรงนี้ทางด้านของเซซิเลียนเก็บหน้าของยินชินออกไปบรูโน่ยิงใส่มาทิวแล้วสองเราต้องกลับไม้ตรงนี้เหมือนจะฝืนเล่นครับเราไปเอามาทิวไม่ได้เฟรย่าเก็บบูโน่ครับแล้วมาทิวบินมา stun ใส่เซซิเลียนแล้วเป็นทางด้านของมาทิวได้เก็บเซซิเลียนไปได้ครับไอ้หนุ่มแมดบอยต้องถอยทันทีโอ้แล้วสองเราไม่กลับครับไม่กลับแล้วไปเล่นอยู่หน้าบ้านอินโดนีเซียแบบนี้ระวังจะโดนสวนครับ ชูเจอกับคลินก็ยังเล่นไม่ได้ครับแล้วมีฟราซ่าค้ำอยู่ห่างๆครับ โอ้แล้วดูคีฟครับมาอะไรครับคีฟครับตีบ้านอะไรครับ ฟาซ่าต้อง ulti เคลียร์ creep อะไรครับ โอ้จังหวะ fight ตรงนี้มันนานเกินไปครับสองเราไม่กลับแล้วป้อมนี้ไม่แตกด้วยครับ สามตัวของอินโดนีเซียเฟย่าฟาซ่าแล้วคลินเนี่ยก็ต้องมาเคลียร์ wave ล่างเลยครับ โอ้ในป่ามีซุนชิน ยินชินเขียวเจ๊กแล้วครับชูมาโซแล้ว หลิงอยู่ด้านบนเนี่ยคนนี้โดนยิงไปหนึ่งทีเนี่ยเจ็บมากๆเลยครับได้ของกระตุ้ยมาทิวเห็นแล้วครับหลิงมีกองมาตายครับโอ้แล้วเหมือนจะเล่นครับเฟรย่ามา cover ครับหลิงต้องดึงความสนใจให้ได้ครับเพราะว่าบูโน่กำลังที่จะเอาหลอดครับแล้วบูโน่สองเราเอาหลอดอยู่คลินเห็นแล้วเหมือนกันยิมชินรอ ultimate skill ลัดหลอดแน่นอนครับตอนนี้ต้องรีบแล้วครับทำอะไรต้องรีบทำเลยครับสองเราสองเราสี่คน set fight กันในเลนหลอดเลยครับโอ้แล้วมาทิวอาเลยครับฟาซ่าเปิด ulti ไปแล้วครับฟาซ่าตอนนี้สองเรายังไงไม่มี ultimate skill จากฟาซ่าซิซิเลียนรอซ้ายบูโน่รออยู่เหมือนกันชูลากหลอดเข้ามาโอ้ยังเล่นไม่ได้ครับเซนาเจอกับคลินอยู่ในป่าครับหลิงเข้ามาโดดไปจิ้มด้านของคลินส์แล้วบูโน่โดดไปครึ่งหลอดเอาแล้วครับยีนชินจะเคลียร์บูโน่ได้ไหมยีนชินดึงหลอดกลับมาด้านฝั่งของอินโดนีเซียบ้างครับ เป็นหลอดที่ตึงพอสมควรครับแต่บูโน่เลือด low มากๆครับไม่น่าเล่นครับบูโน่ warp กลับครับแบบนี้ต้องกดดันไม่ให้อินโดนีเซียได้หลอดครับ หลิงก็รอจังหวะอยู่เอาแล้วมาทิวบินไปลึกเกินครับแบบนี้แต่ยังดีว่ายังกลับมาได้โดยเซียหลอดตรงนี้ดึงกันไปดึงกันมาอยู่ครับแล้วหลอดครับดึงกันไปดึงกันมาสปปลาวอินโดนีเซียไฟหลอดมาให้บูโน่มาแล้วเซเลน่าจับไม่ได้แล้วเข้าไปก่อนแล้วชูเอาเลยครับชูก็ไม่เล่นเลยครับดาวชาดูบินครับแบบนี้สี่คนครับเบิร์ดดาเมซิโกไปเซเซเลียนกลางเข้ามาหลิงหลอดจิ้มตัวบางๆครับแล้วหลิงไป trade ใส่ด้านของปราซ่าไม่ได้แล้วแบบนี้หลอดเดินออกมาพยายามที่จะเคลียร์หลอดแล้วชูเล่นอยู่กับดาวเฟรย่าทีเฟรย่าเข้าไปด้านในแต่มาทิวเล่นอยู่กับบรูโน่ด้านล่างมาเป็นเซเลน่าเก็บยิมจินคลินเทรดเซเลไปได้ ฝ่ายตอนหน้าของเฟย่ากระโดดเข้ามาปลดอมตะทีมงานจะซ้อมเราไปมีเซซิเลียน burst damage skill ใส่เฟย่าบูโน่ยิงมาไม่ทันโดน double kill จากคลินครับ โอ้โห อินโดนีเซียครับ แล้วไปเสียทางด้านของปราซาไหมปราซาไม่ตายอ้าวแล้วคีบตีบ้านแตกไอ้ไอ้ลิงน้อยบ้าน ลิง